กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่2วันที่3พฤษภา ตอนที่3บทที่11บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลนังปันติตานัจจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตังมังคลมุตตนัง ปฏิรูป เทสะ วาโสจะบุพพาจักกะปัตตปุจานะอัตถสัมมาปฏิทิจะเอตังมังคลมุตตนังพาหุทันตสิปาจะ วิชโนจะสุสิทธิโต สุภาสิตาจ ยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐนังปุตตาทารสะสังฆโหอนาอุลาจักตมาเอตัมมังคลมุตตมังทานังจะธรรมาจริยาจะยายกานัญญาสังฆโห อนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาราติติวติปปามชาปนาจะ สัจโมอัปปมะ โทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังอโคจะนิตวโตจะสนิจจะกะ จาริตากาลนะ ธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสะสา ธรรมตานานันจะทันสนังกาลนะธัมมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังกโตจะพมจยาอริยสัจจานังทัสนังนิพพานยสัจจยา เอตัมมังคลมุตตนังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติกัส อโศกังวิชยังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาสิทิสานิกตวานะสัพพสมาปริชิตาสัมปตโส ถิง กัจฉันติตันเตสังมคลมุตตาตะมันติ บทที่2บทสวดตรณปริน ยังกิจจิวิตังอิทวาอุลังวาสังเคสุวายังตละ รัตนังวนิตัง นะโนสมังอิติคทักเล อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุริโหตุ ขยังวิราคัง อมตังปณิตังยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ ยัมพุทธเสทโถปริวัตยีสุจิงสมาธิมานันตริกจมหาโหมธรรมาทินาเตนะสโม นาวิชติอิทัมปิธัมเมตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโส สุวันติโหตุ เยปุคาละปัตตะสตังปัสสะติตังเอเตนิสุเสโสติเตทักขิเนยสุขสัตตสาวกาเตสุทินานิมหาปลานิอิทัมปิสังเคตระนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโถตุ เยสุปยุตังมานะสาทัพเพเหนะนิกามิโน โคตมาสสะมัมมิงเตปฏิปตาอัตตังวิขยังรัตามัทุธานิปุติง พุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโตตุ ทีนังปุรานังนะวังนันทิสัมภวังวิรันยิตาเกภวันติเตชินะวิยาวิรุธิตานิพันติติรายถายัมปิติโท อิทัมปิสังเค รัตนังวนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บท ที่13บทสวดธรรมบทสังสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสโยยาจยังอิตระสาหัทหัสตะโปสัสนิจังสัจจจาริโนนิ เนวะเทโวนะคัตโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังวนะชิตังกริยาสถาดูปัสสะยันตุโน บทที่15บทสวดเกศปุตตสูตร ภาสิตะมิหังเตนะภควา จารณาปัสสตาอรหัติตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตสุมาปนุสเวนะมาปรมปรยามาอธิกยายะมาปิกะตะ กะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะเคหะเนมาอากาปะริวกะเรนะมายิติดานักขิตยามา ภัพพลูปยาปตายะมาธรรม โนโนโนคาลุยาธา ตุเมเห ปตนาวะจาเนยาทะอิเมธัมเมอ กุศลาอิเมธัมมาสัพพทาอิเมธัมมาอิยุคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมัทิน นาคหิตานะทุขายะสังวัตติอัตโขเมเห ปะชะเอยถากถาตุเมทกามานะชาคถาอิเมธัมเมกุศลาอิเมธัมมาอนาวัชราอิเมธัมเมวิยูวหันยุติเมธัมเมสัมมัตตาสัมมัติตาหิยาตาสุขยาสังวัตติ อัตตตุเมเหอุปสัมปชาวิหาเรยถา บทที่5บทสวดอุณานิยสูตร อุปาณิยติ ชีวะปะปะยะยุง ชะละปุปะนิตัสสะนะสันติตนา เอตัมปยังมะระณะเปคะมาโน ปุญญานิกายิราทะสุขาวหานิ อุปนิยาติชีวะตะมัมปะมายังชะลูปะนีตัสสะนะสันติตนา เอตัมปยังมะระเนเปคะ มโนโลกามิสัง ปะชะปะยะเหสันติเปโขโยธาคเยนะ สังยโมวาจายะอุตเจสิกขา ตังสันตัสสะ เป ตัสสะสุขายะโหติยังชีวามโนกะปโรติพยังธัมโมเหวรักติธัมมาจริงธัมโมสุจิโนสุขามหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัญชติธัมมาจารีสเพสักขาลาอนิจจาติตถาปัญญายาสัพสิอาชานิพิตติทุเขอเสมังโค วิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายิปัสสติอัฏฐานิพิตติทุเขอเสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานันตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพิตติทุเขอสมโควิสุทธิยา บทที่6บทสวดอนันท ปาโลอมันนะกัฏฐนะเมกะทุติยังอ หู ลักขิกาเอตพยายะเทวาตังคทยยะอวัน นะกังพาหุเวสรนังยันติ ปัปปะตานิวานานิจะอารักขุงจะเกยานีมนุสา พยาตทิตาเนตังโขสตังเขมังนัตตสรณมุตนังเนตังสนาคาภาสัพพทุกขาปะมุญจติ โยจะพุทธะจะธัมมาจะสังฆะจะสรณังคโตตสัยวิยา เนสัมปะพยายิปัจจติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสัจจะ อธิกมังอริยทาคติกังทุกข คูปะสมะคามิทังเอตังโมโขสรณังเอมังเอตังสรณังมุตตามังสตังสรณะ มาคัมมะ สัพพะทุกขาปะมุจจติ บทที่7บทสวดภัทเทรัตตคาถา อติตังนาวาคเมยะนัพพวิตเกอนาคตนังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปานินะทังอปัตตนาตตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนโยธัมมะพัทธทวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปังตวิยามะนุปะหุเยหเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมอันเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ ย่อมมีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ teva bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่ง ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่าง คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมเป็นผู้ให้ เป็นกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งพา Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhī paccavekkhaṇaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกอย่างอย่างนี้ทุกวันวัน 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Bhavantu saṅghaṃ santu sadā bhavatu hotu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 20 บทสวดเทวปัตติคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhagavatā pūjā sotthī hotu viharamaṇḍale.
Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sāmikā parisānabhikkhū gāmā therā ca issarā sammānuṇā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā niyyānikaṃ dhammena raṇaṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. บทที่ 21 บทสวดสัพพพิณคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthā bhaṇāma se. Puññassidāni katāyāni katāni me sañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญของข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā mayhaṃ mātā pitā yathā tidaṃ me ca parivārā aññātikā คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้ที่คนมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือเห็นแม้แต่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti loke te bhummā catuyonikā pañcekatā lokā sattā bhavābhave. และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ขันธ์มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānaṃ anumodantu te ye cittaṃ gacchanti te devā satta nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมให้ไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā sabbe satte sadā hontu averā sukhajīvino. Ekaṃ paṭṭhānapato te sikkhātaṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถือทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอันของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการพิจารณาไตร และญาณฤทธิ์และคาถาเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าจงสวัสดี ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากภัยทั้งปวง และข้าพเจ้าทั้งหลายธรรม ขอเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาและผลอวยพรแก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยพระพุทธนิพนธ์สังยอน วัดบวรนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพและพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ